ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tamm Jai Channel ทำทุกอย่างตามใจและอยู่กันนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาตัดผมหน้าม้าให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลุคใหม่เนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ตัดผมหน้าม้าหรอก เพราะว่าคิดว่าตัวเองหน้าบานนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ตัดแล้วคิดว่ามันไม่เข้าอะไรเงี้ย แต่วันนี้อยากตัดหน้าม้าซีทูมากเลยทุกคนก็มาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะตัดง่ายจริงหรือเปล่านะ ก็ถ้าอยากรู้วิธีตัดว่าเราตัดยังไงแล้วมันจะรอดไหมนะอะยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ผลคลิปนี้ก็จะถูกอัพโหลดนะคะ ถ้าเห็นก็คือมันใช้ได้นะทุกคนนะยังไงก็ไปลองดูกันนะคะ มาอุปกรณ์สำหรับทำผมนะคะ ก็ง่ายๆนะ มีกรรไกรตัดผมนะคะ แล้วก็หวีนะคะ อุ๊ย เล็บเข้ากระฉากหลังเลย <laughs> แล้วก็หวีปลายแหลมนะคะ แล้วก็ของนั้นก็มีน้องยางมัดผมอันจิ๋วนะ หรือว่าจะใช้กิ๊บหนีบก็ได้นะทุกคนแล้วจะใช้ยางมัดผม อ่ะ ก่อนอื่นก็ แสกกลางนะคะ ถ้าขอดูหน้าจอกล้องข้างบนนะ ตาก็อาจจะลอยๆนิดนึง ให้แบ่งตรงข้างหน้าเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยม เดี๋ยว แหกแบบหนึ่ง ก่อนอื่นก็กำหนดความยาวก่อนนะคะ ว่าแบบอยากจะให้มันแบบสูงต่ำแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นะ ความสูงหรือต่ำของหน้าม้านะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันสูงเนี่ย ก็แบบนึกออกไหมก็แบบกวาดขึ้นมาเยอะๆนะ เครื่องบินจ้า นี่นะ อันนี้ก็แบ่งผมให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ โดยที่จะสูงจะแบบสูงมากสูงน้อยก็แล้วแต่นะ ถ้าไม่แน่ใจก็สูงน้อยไปก่อนนะทุกคนนะ จะเพิ่มก็ได้แต่ลดไม่ได้นะ แล้วก็มองตรงๆนะคะ มองตรงๆ แล้วก็ ไล่ผมลงมาให้ถึงปลายจมูก ตื่นเต้นอะ อ่ะ มาหลังจากที่เล็มจนได้ความยาวที่เราโอเคแล้วนะคะ และคิดว่าความยาวที่ไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะคะ ก็คือความยาวที่ระดับตรงเนี้ย ตรงกลางตานะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาม้วนขึ้นไปใช่ไหมมันก็จะ กระเดิดขึ้นไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเผื่อเอาไว้นะ อย่าให้มันแบบตัดตรงคิ้วพอดีนะ เวลาม้วนอะไรมันแก้ลำบากนะทุกคนนะ หลังจากที่ได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็แบบจึ๊ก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 ตรงนี้นะ จึ๊กจึ๊กนิดหน่อย ตัดไม่ต้องสูงนะทุกคนนะ ตัดแค่ข้างล่างๆหน่อยๆพอ ให้มันปลายไม่หนาจนเกินไปนะคะ ส่วนหน้าม้าก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เอาหนังยางมามัดเข้าไว้อย่างนี้ ข้างๆก็เอาผมตรงนี้หน่อยนึงนะ เอาออกมา ประมาณหนึ่งนะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ สามเหลี่ยม เหมือนตอนทำผมทองกวาวเลย แต่นี้ไม่ใช่นะ ก็ทำสองข้างนะคะ ให้มันเท่าๆกันแล้วกัน และที่เหลือก็มัดไว้ได้นะคะ ก็จับสองข้างนะคะ จับสองข้างที่เราแบ่งเอาไว้เมื่อกี้นะ ก็ เพราะมันบางนะ ก็ขอม้วนนิดนึง อ่ะ อาจจะดูห้วนไปนิดนึงก็ ไล่ซอยออกนิดนึงก็ได้นะ ทุกคน อ่ะ เอาผมลงนะ เดี๋ยวลองเซตผมดูนะ ก็เสร็จแล้วนะทุกคนมันมีอยู่แค่นี้ เรื่องมีอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวก่อน ก็มาใกล้ๆ เมื่อกี้ติดถังขยะ นี่นะ เราก็มีปอยหวานตรงนี้แล้วใช่ไหม ถ้าจะมัดผมอย่างเงี้ย มันก็จะมีปอยลงมานิดนึงนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเอาหน้าม้าลงนะคะ มันดูไม่ค่อยซีทรูเท่าไหร่เลยนะ แต่มันก็ไม่ได้หนามากใช่ไหม <laughs> ก็คือจับผมข้างๆออกมาอีกหน่อยนึงนะคะ อ่ะ วันนี้ก็มาลองตัดหน้ามาให้ดูแค่นี้นะคะ ไม่รู้ว่าออกมาดีไหม เปลี่ยนป้าให้เป็นดูเป็นน้องบ้างหรือเปล่า ก็ไม่รู้แหละนะ แต่ว่าคิดว่าได้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วจริงๆนะ บ๊ายบาย